คลิปนี้เป็นคลิปแรกหลังจากที่เราเนี่ยเปลี่ยนชื่อช่องเปลี่ยนโลโก้จาก LAG Channel มาเป็น Give and Go นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะมาพูดถึงคาเซเมโร่กับแมนยูนะครับในช่วงแรกที่มีข่าวออกมาว่าแมนยูเนี่ยกำลังล่าตัวคาเซเมโร่นะครับหลายคนก็คงคิดว่าเฮ้ยเป็นข่าวปั่นกันเฉยๆไม่จริงหรอกโอ้ยคาเซเมโร่เนี่ยนะจะมาแมนยูตอนนี้ วงเล็บนะครับสถานการณ์ตอนนี้แต่พอเวลาผ่านไปนะครับมันก็กลับกลายเป็นความจริงขึ้นมาเรื่อยๆและในที่สุดนะครับแมนยูก็ปิดดีลคาเซเมโร่จนได้นะครับซึ่งมันเป็นดีลที่เรียกได้ว่าแฟนผีน่าจะพอใจมากๆนะครับคือเป็นการเสริมทัพที่ตรงจุดจริงๆคือกลางรับเนี่ยแมนยูควรเสริมมาตั้งนานแล้วแหละแต่ก็ไม่เสริมสักทีไปซื้อโน่นซื้อนี่ซึ่งก็เรียกได้ว่ามันไม่ตรงจุดนะคือบาดแผลมันอยู่ตรงนี้และควรปิดตรงนี้ซึ่งการมาของคาเซเมโร่นะครับน่าจะช่วยแมนยูได้เยอะมากด้วยความเก่งความเก่าเกมของเขาเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่ๆครับประสบการณ์เนี่ยแน่นปึกครับกับเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ UCL มาแล้วถึง5สมัยนะครับ สุดจัดคาเซเมโร่นะครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับและหนึ่งสถิติที่บ่งบอกความเป็นที่หนึ่งของเขานั่นก็คือสถิติการเข้าสกัดบอลสำเร็จมากที่สุดใน5ลีกใหญ่ยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ อิตาลี สเปน เยอรมัน และฝรั่งเศส รวมทั้ง UEFA Champions League และ Europa League ในรอบ 5 ปีที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือนับตั้งแต่ฤดูกาล 2017-18 นะครับคาเซเมโร่เนี่ยอยู่อันดับ1ครับสกัดไป 589 ครั้งนะครับรองมาก็จะเป็นวิลฟริด เอนดิดี้จากเลสเตอร์ 587 ครั้งครับถัดลงมาอันดับ 3 ก็จะเป็นแบงชาแมงอองเดรสกัดไป 584 ครั้งถัดลงมาอันดับ 4 ก็จะเป็นเซคิโอบุสเกตของบาร์เซโลนาสกัดไป 519 ครั้งนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับการเสริมทัพครั้งนี้ของแมนยูนะครับโดยค่าตัวของคาเซเมโร่นะครับอยู่ที่60 ล้านปอนด์นะครับพ่วง add-on อีก10 ล้านปอนด์โดยจะเซ็นสัญญา 4 ปีพร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปีโดยตอนนี้นะครับเหลือขั้นตอนขอวีซ่าและเดินทางมาตรวจร่างกายก่อนที่จะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่คนที่ 4 ในซัมเมอร์นี้ของผีแดงนะครับก็คือปิดดีลแล้วนะครับสำหรับคาเซเมโร่เขาเนี่ยก็ได้โพสต์อำลาเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยเขาเนี่ยได้โพสต์ว่าผมได้อยู่ในเรื่องราวที่สุดแสนมหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่ผมเคยคาดคิดผมหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะได้กลับมาที่ที่เป็นบ้านของผมตลอดไปแม้ในอีก 1,000 ช่วงชีวิตผมก็ไม่สามารถตอบแทนคืนเรอัลมาดริดและมาดริสโมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้มอบให้กับผมได้ ตลอดไปฮาลามาดริด ฝั่งคาเซเมโร่เนี่ยอำลาเรอัลมาดริดไปแล้วใช่ไหมครับฝั่งของแมนยูนะครับมีหนึ่งคนครับที่ดีใจออกนอกหน้ามากๆนั่นก็คือราฟาเอลวารานครับเพื่อนเก่าที่เคยร่วมงานกันสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับโดยวารานเนี่ยได้ออกมาโพสต์ภาพนี้ครับโอ้โห มีวาราน คาเซเมโรรวมถึงโรนัลโดด้วยนะครับ รูปที่ 2 ก็มีคาเซเมโรวาราน แล้วก็วินิซิอุสครับ โอ้โหเรียกว่าแต่ละภาพเนี่ยรวมตัวเป้งทั้งนั้น โดยวารานเนี่ยได้โพสต์ข้อความสั้นๆ ต้อนรับคาเซเมโรว่า การต่อสู้มากมายร่วมกันกับคดีนักรบของผม คาเซ ยินดีต้อนรับสู่แมนเชสเตอร์นะเพื่อน การมาของคาเซเมโร่นะครับ มีแข้งผีหนึ่งคนครับที่อาจจะตกกระป๋องก็เป็นได้นั่นก็คือสกอตแม็กโทมิเน่ครับ เขาอาจจะลดบทบาทมาเป็นตัวสำรองนะครับ และทีมในพรีเมียร์ลีกก็ต่างจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับที่เป็นทีมล่าสุดที่สนใจแม็กโทมิเน่นะครับ และยังมีอีก 3 ทีมร่วมลีกครับที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของแม็กโทอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลเอเวอร์ตันและเลสเตอร์ซิตี้ครับอ่ะแมนยูได้คาเซเมโร่มาเสริมทัพแล้วใช่ไหมครับ แต่ดูเหมือนว่าผีของเอริกเทนฮากเนี่ยจะยังไม่พอใจนะครับ อยากได้อีก 2 ตัว โดยตอนนี้นะครับมีข่าวพัวพันกับตำแหน่งปีกอย่างแอนโทนีดาวเตะทีมชาติบราซิล ที่ลงเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาของอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับ ซึ่งสถานการณ์ของแอนโทนีที่อาแจกตอนนี้นะครับก็คือเขาพลาดการซ้อมกับอาแจกเนี่ย2วันติดแล้วนะครับ เฮ้ย ยังไงเนี่ยจะมาโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือเปล่า เออ รอดูนะเด็กผี และอีกหนึ่งตำแหน่งครับก็คือตำแหน่งแบ็คขวาครับ ผีอยากได้โทมัสมูนิเย่แบ็คขวาทีมชาติเบลเยียมของเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์หลังจากที่ดิโอโกดาโลแบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักในช่วงเปิดฉากซีซั่นนะครับ นั่นเลยครับ เรียกได้ว่าเสริมไม่หยุดจริง ๆ หลังจากที่เปิดซีซั่นมาแพ้ 2 นัดนะครับ ผีก็ทำงานอย่างหนักครับ และนี่ก็คือหน้าตา 11 ตัวจริงนะครับ หากว่าผีเนี่ยได้ทั้งแอนโทนีและมูริเย่มาเสริมทัพนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผู้รักษาประตูก็ดาบิดเดเคอาแบ็กซ้ายก็มาเลเซีย แบ็กขวาก็มูริเย่คู่เซนเตอร์ก็จะเป็นมาติเนสแม็กไกวแต่แม็กไกวนี่มีข่าวกับเชลซีนะครับไม่รู้ว่าจะอยู่หรือว่าจะไปนะครับ ก็รอดูครับ ส่วนกลางรับก็เป็นคาเซเมโลกลางรุกก็อิริกเซนบรูโน่ปีกซ้ายแอนโทนีปีกขวาซานโชและหน้าเป้าคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห ก็เรียกได้ว่าน่าจะโหดพอตัวนะ แล้วมีคาเซเมโลยืนกลางรับให้รู้สึกอุ่นใจขึ้นนะ ใช่ไหมเด็กผีรู้สึกอุ่นใจขึ้นไหม แล้วก็ต้องขอขอบคุณภาพนี้จาก buildlineup.com ด้วยนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือคาเซเมโลมาอยู่กับแมนยูเนี่ยจะโชว์ฟอร์มโหดได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ สมัยที่อยู่กับมาดริดเนี่ยได้เล่นร่วมทั้งลูก้าโมดริชโทนี่โครสบางครั้งก็ได้เล่นกับกามาเวนกาแล้วก็ผู้เล่นคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังมิลิเตาอาลาบา คือเขาเล่นช่วยกันครับตำแหน่งแต่ละตำแหน่งครับ ไม่รู้ว่ามาอยู่กับแมนยูแล้วจะโชว์โหดได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าแมนยูไม่ช่วยกันนะครับ แต่ระบบระเบียบมันยังไม่เข้าที่อะครับแมนยูตอนนี้มันอยู่ในขบวนการที่กำลังรวบรวมจิ๊กซอว์มาต่อกัน แล้วก็สร้างระบบให้กับทีมครับ ไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยคาเซเมโร่จะโชว์โหดได้ขนาดไหนนะครับ คือสิ่งที่น่าสนใจครับ และผมเห็นโพสต์หนึ่งนะครับ ผมชอบมากๆจาก United 100%ครับ ก็คือมีข้อความประมาณนี้ครับ ผมได้คุยกับเขาแล้ว เขาต้องการความท้าทายใหม่ๆ อันเชลติกล่าว นี่ไงอันดับที่ 20 ท้าทายเหี้ยๆเลย ก็ขอบคุณภาพนี้จาก United 100%ด้วยนะครับ โดยคาดการประเดิมสนามของคาเซเมโร่กับแมนยูนะครับ โดยแมนยูน่าจะอดใช้คาเซเมโร่ในเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลในวันจันทร์นี้นะครับ ภายหลังยังต้องเคลียร์ขั้นตอนบางอย่างจนทำให้ลงทะเบียนไม่ทัน โดยเขาน่าจะได้ประเดิมสนามในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันในวันที่ 27 สิงหาคมนี้นะครับ แล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไง คิดว่าคาเซเมโร่จะรุ่งหรือว่าจะมาสร้างคอนเทนต์กับแมนยูก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน